กลับมาพบกันทุกวันพุธกับรายการกูรูทันโจรสำหรับอาทิตย์นี้เราจะพาไปคุยกับผู้เสียหายที่โดนมิจฉาชีพแฮ็กแอปพลิเคชันลวงลงทุนสูญไปหลายล้าน ถือเป็นคดีแรกในไทยด้วย จะเป็นยังไงไปติดตามกันครับ
ไปเห็นลิงก์ในภายหลังคือมาทราบภายหลังนะครับว่าข้างบนเนี่ยมันมีลิงก์แปลกๆซึ่งเราก็กดเข้าไป นะครับซึ่งผม เชื่อและเชื่อเชื่อเองว่าไอ้ลิงก์ตัวนี้มันเป็นลิงก์ที่มิจฉาชีพเนี่ยมีการเขียนแล้วก็แปะเอาไว้ในแอปพลิเคชัน
ในปักหมุดไว้
ใช่ครับแล้วก็ให้เราเข้าไปตามปกติพอเข้าไปตามปกติเนี่ยเราก็เข้าไปทำธุรกรรมอะไรพวกนี้ตามปกติ พอเข้าไปทำเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าแทนที่เราจะจะเป็นการลงทุนหรือการเทรดตามปกติเนี่ยมัน มันกลายเป็นว่าเหมือน ไปเทรดมันมีแต่แต่ภาพอย่างเดียวครับแต่เงิน หรือว่า ทรัพย์สินที่เราลงไปเนี่ยกลับไม่มีอยู่จริงเลย ครับ
ในการเทรดครั้งนี้ก็ยังไม่ได้เงินยังไม่เคยได้ได้เงินคืนมาบ้างหรือยังตั้งแต่รอบแรกๆ
เอ่ออย่างนี้ครับมันเป็นเหมือนกับมีการลองเขาให้ลองถอนมาดูสักครั้งหนึ่งประมาณห้าร้อยเหรียญครับซึ่งก็ถอนได้ปกติแล้วก็มีการใส่เข้าไปพอกาพอใส่เข้าไปเนี่ยเสร็จปุ๊บก็มีการเทรดใหม่
อืมอ่าลองถอนนะฮะ ถอนได้
มีการเทรดทำทำแบบเดิมนะครับปรากฏว่า ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ยังไม่เคยได้เงินกลับคืนมาเลย
รายหนึ่งก็คือโดนปลอม
ใช่
เฟซปลอมเพจต่างๆนะครับใช่ไหมครับ
ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ทุกแพลตฟอร์มน้องน้องเขาโดนเนี่ยฮะ ซึ่งก็จะไปเชื่อมกับผู้เสียหายอีกท่านหนึ่งซึ่งลงทุนเกี่ยวกับเงินดิจิตอลนะครับหมดไปเกือบแปดล้านเนี่ยฮะประมาณแปดล้านเศษเนี่ย โดยการโหลดแพลตฟอร์ม อยู่ อันเนื้อนะที่มีการโหลดโหลดเข้าไปซึ่งเขามั่นใจว่าการโหลด Play Store App Store เนี่ยคือต้องมั่นใจเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วความปลอดภัยนี่สูงแล้วแต่รายละเอียดยังไงเดี๋ยวทางให้ทางวิเคราะห์ทางผู้กำกับโชคแล้วก็รองปรีดาเนี่ยได้ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าถ้าไม่ได้เป็นการรู้จักกันทาง Facebook นะครับและเป็นการเป็นตัวปลอมของเราตัวจริงนั่งอยู่นี่แต่ตัวปลอมเอาหน้าเราไปเนี่ยนะครับแล้วก็ไปคุยกับผู้เสียหายเขาเนี่ยแล้วก็มีการ
ค่ะ ใช่ ใช่ ชักชวนเทรด
ชักชวนทางไลน์หลอกหลอกให้ลงทุน
ใช่
แต่ผู้เสียหายท่านนี้แปลกกว่าท่านอื่น คือท่านนี้บอกว่าไม่ได้แนบลิงก์ในไลน์และก็โหลดลงไปโดยไม่ผ่าน App Store และ Play Store ซึ่งผู้การแจ้งก็บอกว่าถ้าผ่านเดี๋ยวมันมั่นใจ
ใช่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะ iOS ยิ่งมั่นใจเยอะแต่เคสนี้เขาบอกว่าเขามั่นใจว่าเขาไม่ได้ แนบลิงก์ลงไปในเพจเอ่อ
ไม่ได้กดลิงก์ไม่ได้กดลิงก์ครับไม่ได้กดลิงก์
ไม่ไม่ได้โหลดลิงก์ไป โดยไม่ผ่าน App Store และ Play Store ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูในเรื่องคำให้การของทางฝ่ายสอบสวนอีกทีว่ามันจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่ที่พลาดในการที่ไปลง แล้วก็บอกว่าแอปนี้โดนมิจฉาชีพเข้าไปฝังเลยเนี่ยซึ่งตรงนี้ยังไม่ขออนุญาตยืนยันนะครับต้องขออนุญาตตรวจสอบก่อนนะครับ ว่าถ้ามันกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาและเป็นเคสแรกๆของของเราเลยเนี่ยอันนี้คงจะต้องเตือนให้หนักขึ้นว่าการไปลงทุนเงินเหรียญดิจิตอลเนี่ยต้องมีความระมัดระวังมากกว่าปกติแล้วล่ะนะครับเพราะว่ามิจฉาชีพมันมันทำงานเหมือนก้าวกระโดดนะเหมือนก้าวกระโดด
แล้วอยากจะบอกว่า คือจะคุยกับใครอะ อยากให้มั่นใจว่าเขาตัวจริง
เช่นครับใช่ใช่
ตัวจริง
ถูกต้องใช่ครับ
จริงๆ มีการนัดเจอหรือแบบ อะไรให้มันจริง ๆอะค่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราก็แอบเสียหายค่อนข้างเยอะ
แล้วก็ได้ได้
ครับ
เพราะว่า
ได้คุยกับเจ้าทุกข์ เขาบอกว่าถ้าเจอข้างนอกเขาเอาเรื่องเราแน่ เราไม่รู้เรื่องอะไร
ใช
ก็อยากจะบอ
อ๋อ
่
นี่โชคดีโลกกลมมันมันเป็นรู้จัก
กว่าใช่ครับ
อืม
กัน
ถ้ามัน
โชคดี
ใช่ค่ะ
ไม่รู้จักกันมันก็คงจะแบบ
เคราะห์ดีเคราะห์ดี
แล้ว
ใช่ครับ
ที่เรารู้สึกว่าเราเสียหาย ก็คือใน TikTok ผู้เสียหายมีการไปโพสต์ตามหาเรา แล้วเราไม่ได้เล่น TikTok เราก็เลยรู้สึกว่า เออ มันค่อนข้างกระทบกับ เอ่อ ชีวิตประจำวัน แล้วก็อาชีพที่ทำ
คือแอปแอปถ้าเกิดมั่นใจนิดนึงให้ผ่านการรับรองจากกลตอันนี้จะมั่นใจแต่แอปนี้เป็นแอปของต่าง ต่างประเทศแล้วเป็นแอปที่คนทั่วโลกเขาเล่นกันแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้รับรองนะครับงั้นการเล่นเทรดหุ้นอะไรต่างๆที่อยู่นอกของเราเนี่ยก็ต้องรับความเสี่ยงไง
ใช่
ต้องรับความเสี่ยงแต่ถ้ากลตรับรองมั่นใจได้เยอะหน่อย งั้นตรงนี้ผมว่าต้องต้องการทำเทรดหุ้นหรือว่าการลงทุนหรือการรู้จักคนใน Facebook ไม่เคยเจอหน้าเจอตาต้องระวังไปหมดครับตรงนี้ครับ
ขณะนี้ตำรวจกำลังสืบสวนว่ามิจฉาชีพเข้าถึงแอปพลิเคชันนี้ได้อย่างไร ส่วนใครที่สนใจลงทุนควรตรวจสอบแอปเหล่านี้ว่ามีหน่วยงานรัฐเข้ามารับรองหรือไม่ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ทั้งความเสี่ยงจากตัวระบบเองและจากตัวมิจฉาชีพด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่วันพุธหน้ากับกูรูทันโจรครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube X และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ